สวัสดีค่ะโค้ชพราวค่ะ ช่วงนี้พราวได้ยินใครหลายๆคนนะคะบ่นกันเยอะมากเลยในเรื่องของการเงินในเรื่องของการใช้ชีวิต หรือว่าเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ที่ทำให้เรานะคะใช้ชีวิตยากลำบากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวนะคะ พราวได้ยินบ่นบ่อยกันมากเลยนะคะ ว่าทำไมชีวิตเราถึงแย่จัง ทำไมเงินหายากจัง ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่น ไม่เกิดมารวยเหมือนคนอื่น หลายคนตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งแรกที่นึกถึงคือเรื่องเศรษฐกิจและการเงินนะคะ เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจย่ำแย่ ชีวิตเราไม่ดี ชีวิตเราไม่เจอ สิ่งดีๆ หรือว่าทำไมเงินมันหายากจัง ทำงานแทบตาย ทำงานสายตัวแทบขาดกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันยากเหลือเกิน แต่ทำไมเวลากับคนอื่นเนี่ยเขาหาเงินง่ายๆ ลองนึกดูสิคะว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจริง ทำไมมีคนบางกลุ่มที่เขาสามารถสร้างตัวขึ้นมาได้ในช่วงที่หลายคนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าหาเงินยาก หลายท่านอาจจะได้ยินคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีจริง วันนี้นะคะ พราวมีเคล็ดลับที่จะทำให้เราพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี หรือจากหน้ามือเป็นหลังมือ เอ๊ะ หรือจากหลังมือเป็นหน้ามือ อะไรก็แล้วแต่สรุปสั้นๆว่า จากที่เรารู้สึกว่าย่ำแย่อยู่นะคะ กลายเป็นพลิกชีวิตขึ้นมา มีความสุขและมีชีวิตที่ดีได้ เคล็ดลับข้อแรกนะคะ จากปกติเนี่ยเรามักจะบ่นอยู่เสมอว่าไม่ว่าจะเป็นบ่นในเรื่องของการเงินเงินหายากเงินไม่พอใช้เงินอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ หรือว่าบ่นเรื่องของงาน ทำไมงานเราหนักจังเลย ทำไมเราไม่ได้ทำงานดีๆเหมือนคนอื่น หรือทำไมเราไม่ได้โอกาสดีๆ ได้งานที่ดีเหมือนที่คนอื่นได้รับ เคล็ดลับวันนี้นะคะ ข้อแรกเลยที่จะทำให้เราพลิกชีวิตขึ้นมาได้ก็คือ หยุดบ่นค่ะ เปลี่ยนจากคำบ่นเป็นคำอวยพร เชื่อไหมคะว่าทุกครั้งที่เราบ่น ทุกครั้งที่เราเบื่อ ทุกครั้งที่เราบ่นบ่นบ่นกับชีวิตของตัวเอง นั่นคือเรากำลังอวยพรให้ตัวเอง แต่สิ่งที่เราอวยพรกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ลง แต่คำอวยพรด้านลบเหล่านี้เชื่อไหมคะว่ายิ่งเราพูดทุกวันอวยพรตัวเองด้านลบทุกวัน เราก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้น แรกๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าบ่นไปงั้นแหละ บ่นไปตามกระแส บ่นเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่บ่นไปเรื่อยๆ เริ่มชิน ชินกับการบ่นเราเลยบ่นทุกวัน กลับกลายเป็นว่าเราดึงดูดสิ่งนั้น ดึงดูดเหตุการณ์เหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตเราเร็วขึ้นหรือมากขึ้นหรือบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะลองเปลี่ยนใหม่ค่ะ จากปกติที่เราบ่นให้กับตัวเอง บ่นให้ตัวเองฟังทุกๆวัน เปลี่ยนใหม่เป็นอวยพรให้กับตัวเอง อย่างเช่นตื่นเช้าขึ้นมา วันนี้อากาศสดชื่นจังเลย วันนี้ฉันต้องเจอเรื่องดีๆแน่เลย เป็นคำพูดดีๆอะไรก็ได้ที่ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เหมือนกับเราไปไหว้พระสวดมนต์นะคะ และเราก็อธิษฐานขอพร แต่วันนี้นะคะ เรานำคำอธิษฐานและขอพรที่เราขอพรให้กับตัวเองนะคะ เป็นอวยพรให้กับตัวเอง ประหนึ่งว่าเราได้รับแล้ว เคล็ดลับข้อที่2นั่นก็คือการสำนึกรู้คุณและการขอบคุณ ข้อนี้เราได้ยินมาบ่อยมากๆนะคะ ในเรื่องของการสำนึกรู้คุณและการขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งรอบข้าง ทุกสิ่งรอบกาย ทุกเหตุการณ์ทุกผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นเราจะไม่เติบโตขึ้นจนมาถึงวันนี้ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้ ถ้าไม่มีคนคนนั้นที่ทำให้เราเจ็บปวด เราก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาเข้มแข็งได้ ทุกคนต่างเป็นครูซึ่งกันและกัน อย่าลืมนำ2เคล็ดลับที่พราวนำมาฝากในวันนี้นะคะ ไปใช้กับชีวิตกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอวยพรให้กับตัวเองนะคะ ทุกๆวันสำนึกรู้คุณและขอบคุณทุกสิ่งรอบข้างที่อยู่ในชีวิตของเราที่เข้ามาในชีวิตของเรา วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ